วัสดีครับเกิดเหตุสุดสยองกับสกูตเตอร์คันนี้นะครับเนาะหลังจากที่ประสบอุบัติเหตุนะครับ อย่างที่ไม่คาดฝันกันมาก่อนนะครับ หลังจากที่ได้สำรวจตรวจตากันแล้วเรียบร้อยเนี่ยนะครับ ก็สภาพนะครับถือว่ายับเยินกันทีเดียวนะครับ แบบไหนเนาะนะครับ ยับเยินกันทีเดียวนะครับ เรามาดูในส่วนของวงล้อหน้ากันก่อนดีกว่านะครับ จากเดิมเลยเนี่ยนะครับ ที่ศูนย์ล้อหน้าเนี่ยมันจะตรงเนาะนะครับ แต่พอมาเช็คดูอีกทีนึงโอ้นะครับ เกิดอาการนะครับ ในเรื่องของล้อหน้านะครับ เกิดอาการส่ายนะครับ แล้วก็มีการบุ้งด้วยนะครับ แล้วในส่วนของตัวดิสเบรกด้วยนะครับดิสเบรกเป็นอย่างไรนะครับดิสเบรกนะครับ เกิดอาการส่ายไปมานะครับ ถามว่าดัดได้ไหมนะครับ ก็ไม่แนะนำนะครับสำหรับเรื่องของการดัดจานดิสนะครับ เนื่องจากว่าเป็นเหล็กที่มีคุณภาพสูงนะครับ เวลาดัดไปแล้วเนี่ยนะครับ นอกจากจะไม่ค่อยได้ตรงนะครับ หรือว่าได้กลับคืนมาบ้างเนี่ยนะครับ ตัวเหล็กตัวนี้นะครับ ถ้าไม่ได้ศูนย์นะครับ ก็ทำให้อาจจะเกิดอันตรายในภายภาคหน้าได้นะครับ ในส่วนของโช้คหน้าบ้างล่ะนะครับ ในส่วนของโช้คหน้าเนี่ยนะครับ ก็อย่างที่เห็นเนาะนะครับ นอกจากล้อหน้าจะเสียรูปไปแล้วเนี่ยนะครับ ในส่วนของโช้คหน้านะครับ มีอาการคดงออย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ น่าจะมีในเรื่องของตัวแผงคอด้วยนะครับ ซึ่งว่าตัวแผงคอเนี่ยปกตินะครับ ปกติแล้วเนี่ยมันจะ เรียกว่าแข็งแรงทีเดียวนะครับ แต่ก็มีอาการคดได้นะครับ แล้วตัวแฮนด์เป็นอย่างไรนะครับ ตัวแฮนด์นะครับ จากการสำรวจตรวจตานะครับ เมื่อเราเห็นอย่างนี้เนี่ยนะครับผลปรากฏว่า ตัวแฮนด์เนี่ยนะครับ ด้านซ้ายนะครับจะไป ถือว่าล้ำไปข้างหน้านะครับนะครับ ส่วนตัวข้างขวาเนี่ยนะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ถือว่าใกล้เคียงนะครับ standard โรงงานนั่นเองนะครับ กระจกทางฝั่งซ้ายนะครับ มีอาการ กระจกทางฝั่งซ้ายนะครับ แตกไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของเสื้อใหม่นะครับ ตัวล่างนะครับ ตัวบนนะครับ เกิดอาการอ้าออกจากกันนะครับ โอ้ ไม่ธรรมดานะครับ หลังจากนั้นนะครับที่สำรวจตรวจตามมานะครับ ในเบื้องต้นเลยก็จะเป็นเรื่องของ ชุดบังโคลนหน้านะครับ แตกนะครับ แตกละเอียดกันเลยนะครับ ถือว่าเป็นบังโคลนหน้าที่ มีสีพิเศษด้วยนะครับ แตกไปเลยนะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของรอยถลอกนะครับเนาะรอยถลอกยาวไปเลยนะครับนี่ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ด้วย <laughs> แล้วก็นะครับดูอีกครั้งหนึ่งนะเห็นไหมนะครับ ตรงนี้นะครับมีอาการแตกปีออกมานะครับซ่อมได้ไหมนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ แนะนำให้เปลี่ยนดีกว่านะครับ <laughs> เอานะครับ โอเคเนาะก็คงจะถือว่านะครับเป็นการ สำรวจตรวจตรานะครับเนาะยังไงก็ฝากนะครับ FC ทุกท่านด้วยนะครับ ที่ได้ชมคลิปนี้อยู่นะครับ หรือว่าเป็น FC ที่ติดตามกันมานะครับ ได้ดูคลิปแล้วนะครับเนาะก็ ฝากในเรื่องของความปลอดภัยนะครับขับขี่ปลอดภัยนะครับข้ามถนนนะครับ อย่าลืมมองซ้ายมองขวานะครับหมวกกันน็อกควรจะใส่นะครับเนาะโดยเฉพาะ บางทีนะครับไปแค่นี้เองนะครับ ก็ไม่ใส่หมวกกันน็อกเลยนะครับ บางทีอุบัติเหตุนะครับ มันมาแค่ช่วงวินาทีเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ นอกจากจะใส่หมวกกันน็อกนะครับ สวมกางเกงขายาวแล้วเนี่ยนะครับ อย่าลืมรองเท้าผ้าใบนะครับ ซึ่งเป็นรองเท้าแบบหุ้มข้อเลยนะครับ เวลาเราเดินทางไกลๆนะครับ ก็จะเนาะปลอดภัยขึ้นนะครับ เวลาเกิดอุบัติเหตุแบบนี้นะครับ โอเคครับ